สลับมากินปลาครับพี่น้องมื้อนี้ ปลานางตัวงามใหม่ๆ สดๆ ครับผม สามตัวนี่ 100 ครับ 3 ขีดครับผม เฮาสิแกงใส่หน่อไม้ส้มครับมื้อนี้ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ต้มหน่อไม้ส้มจนจืดแล้วเด้อพี่น้องนี่ เฮาสิตำข้าวเบือลงเนาะพี่น้องเนาะ ใส่พริกจักเจ็ดแปดเก้าเม็ดครับ นี่ครับ เอาข้าวเบือลงแล้วครับผม ข้าวเบือลงแล้วครับ ปลาแดกครับ แล้วก็น้ำปลาพี่น้อง ชูรสใส่นิดเดียวครับผม ครับ เอาปลาลงครับพี่น้อง ปลาแดกจืดแล้ว หน่อไม้ส้มก็จืดแล้วครับผม เอ้ย หน่อไม้ส้มสุกแล้วครับ เอาปลาลงครับ ปลานางครับผม ปลานางตัวงามครับมื้อนี้ นี่ครับ สุกแล้ว เฮาเอาต้นหอมแล้วก็ผักอีตู่ครับพี่น้อง ลงปิดท้ายครับผม แล้วคนบ่ให้มันถืกตัวปลาเด้อพี่น้องเด้อ คันซั้นมันสิมุ่น คนทั้งข้างๆ โต๊ะตอนปลาครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แนวกินเฮามื้อนี้ครับ มีสองเมนูครับ ทั้งแกงปลานางครับ ใส่หน่อไม้ส้ม นี่ครับ หอมหอม แกงปลานางครับ ปลานางใหม่ๆ ครับ อีกเมนูหนึ่งก็คือ แกงเห็ดเผาะครับพี่น้อง ใส่ลำอีบุกครับ มื้อนี้เฮาใส่แต่ลำอีบุกครับพี่น้อง สุกเรียบร้อยครับ สุกทั้งสองเมนูครับนี่ แกงเห็ดเผาะครับ ใส่แต่ลำอีบุกอย่างเดียวครับมื้อนี้ เห็ดเผาะอ่อนๆ ครับพี่น้อง กับแกงปลานางครับ สองเมนูครับมื้อนี้ สองเมนูสุดยอดของอาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อาหารจากธรรมชาติครับ นี่แหละครับ เต็มถ้วยสองถ้วยครับพี่น้อง แกงปลานาง กับแกงเห็ดเผาะครับพี่น้อง นี่ เมนูจากธรรมชาติครับ อาหารจากธรรมชาตินี่ ปลานางครับนี่ มีแต่ตัวงามครับ แกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะครับเนาะ นี่ครับ หน่อไม้ส้มก็พอดีครับ พอดีซิมเบิ่งเลย พอดีแฮงนี่ แกงเห็ดเผาะครับตัวนี้ นะครับ